ทานในพิธีเปิดกระทงกรวยถวายราชสุดดีนำกล่าวถวายราชสุดดีและคำปฏิญาณตนกับเรียนเชิญครับ พระองค์เจริญขึ้นมาด้วยแผ่ดาและพระก็เสดพระชนพรรษามสมเด็จพระนางเจ้าสุกิจพระองคราชนีได้จะทรงเวียนมาบรรจบโคกรากหนึ่งในวันที่ิสิงหาคมพุทธศักราชนาเหล่าข้าพเจ้าทุกายขอน้อข้าพ้องกระมองขอพระนิานรงค์รดาพเจา สั้งัญดาีพิสุทธิ์ขัอยอนุภาพของสิสัิติในาสโตกโดรวจอธิปารบรรดาบุให้ทั้งสองพรวอรงจะรงเนิดเพื่อจะมีบุตรชายทรงทรงก็จะเห็นสังกากาบตรามดวควมยันตรายทั้งตัวทรงจนมายุยิ่งยื่งยาวเหลิมฉาตเมี่ขังโกรก้าข้าราาขอ รบแลาโดยมีคุณแห่งพระพุทธโดยมีคุณแห่งพระพุทธพระธรรมพระธรรมพระสงฆ์พระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเป็นพยานเป็นพยานเพื่อถวายเป็นเพื่อถวายเป็นพระศิษย์ผู้สพระศิษย์ผู้สและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุริกิติพระบรมราชินีนามและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติพระบรม ความดีที่ได้ป็นญาณตนบปรใจความดีนกาองค์ใจดาเข่าอศาในครั้งนี้ลดเาเทอาษาในครั้งนี้ขอให้ทำความสุขแก่ท่านเจ้าครอครัวลอครัวญาติาตและประเทศชาติสืบไปและประเทศชาติสืบไป งดดื่มสุราแห่งชาติทำความดีถวายในหลวงเพื่อผลักดันให้เกิดการรณรงค์ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนที่เมื่อถึงช่วงเวลาเขา้าพัรษาหรือวันงดดื่มสุราแห่งชาติดังกล่าวจะมีกิจกรรมร่วมกันในการตั้งสัจจาอธิษฐานปฏิญญาตนลดละเลิกเหล้าเพื่อเป็นการรักษาศีลห้าตลอดระยะเวลาสาเดือนเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกของเยาวชนและป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยือ่อ ของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จนนําไปสู่การเป็นผู้ติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในอนาคตทั้งจะเป็นช่วงทั้งจะ